คลิปที่ผมสร้างขึ้นมาอาจจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมยิ้ม แต่ผมก็ภูมิใจที่ตัวเองทำความฝันของตัวเองให้มันเป็นจริงได้ โอเค ผมต้องขอขอบคุณคนติดตามคนแรกที่ติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้ และผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามผม ไม่ว่าจะเป็นคนติดตามแรกหรือคนสุดท้ายก็ตาม แต่ผมก็ภูมิใจท่านผู้ชมมาก ผมรักท่านผู้ชม ผมเคยทิ้ง วันที่เครื่องผมพัง ผมก็อยากจะทำคลิป แล้วก็คิดถึงท่านผู้ชมมากด้วย แต่ผมอาจจะทำคลิปในวันไหนสักวันหนึ่งก็ได้ เพราะคลิปที่ผมให้ท่านผู้ชมอ่านมันอาจจะเป็นเรื่องหรือแนวอกหัก ซึ่งผมก็เคยอกหักมาแล้ว มันเหมือนไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เหมือนมีแต่คนซ้ำเติมซ้ำเติมขึ้นเรื่อยๆ วันที่ผมอกหัก ผมร้องไห้ 2 วัน แต่ผมก็เลยทำคลิปแนวอกหัก แต่ผมก็เลยกลัวว่ามันจะผิดกฎ YouTube ผมก็เลยลบคลิปนั้นไป ผมลบมา หลังจากที่ดูแล้วไม่มีใครใช้เพลงนั้น ผมกลัวมันจะผิดกฎ แต่เพลงที่ผมเอามา มันคือเพลงจากช่องอื่นที่เขาแจกลิงก์ ผมทำคลิปมานานแล้ว ผมกลับทำอะไรที่ไม่ได้เรื่อง ผมทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง ทำให้ท่านผู้ชมไม่พอใจบ้าง ทำให้มันแย่แล้ว ผมก็จะท่านผู้ชม ทำให้ท่านผู้ชมโมโหมาก พูดคำหยาบมาก ทำให้ท่านผู้ชมบางคนไม่พอใจ กูว่าผมเปิดช่องคอมเมนต์ไม่ได้ เปิดไม่ได้ ผมเปิดไม่เป็น แต่มันได้เวลาที่ผมต้องปิดคลิปแล้ว และ ปิดคลิปช่อง โอเคอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมก็ได้ ก็ได้เวลาปิดคลิปกันแล้วนะ ท่านผู้ชมคนไหนที่คุณกำลังโสดอยู่ขอให้มีแฟนเร็วๆ ขอให้มีแฟนเร็วๆ ถ้ายังโสดอยู่ โอเคผมต้องจบคลิปกันแล้วนะ เวลาจบคลิปวันแล้ว ผมทำคลิปมาเป็นร้อยแล้ว